สดๆเลยนะครับ แบบที่ไม่ได้เอาไปคั่วนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ อันนี้แบบ แบบคั่วสุกแล้วนะครับ นี่ อืม อร่อย สุดยอด กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พี่Nut Jaa พี่Nut Jaaก็ จะทำลาบเนื้อนะครับ ก็พูดตรงๆก้อยนะครับ ก็จะทำสองเมนูครับ เป็น ก้อยดิบนะครับ ก้อยคั่วสุกด้วยนะครับ เอ่อ ก็ก่อนอื่นเราก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ กด ถูกใจ กดแชร์ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ก็อันดับแรกเลย เราก็จะ นำเนื้อนะครับ เนี่ยครับ เห็นเนื้อไหมครับ เนื้อเนื้อวัวนะครับ นี่เนื้อวัว เนื้อวัว แล้วก็ผ้าคีริ้วนะครับ ผ้าคีริ้ว อันนี้ผมจะใช้เป็นแบบว่าฟอกขาวนะครับ พอดีผม ใช้เป็นแบบฟอก ฟอกให้มันขาวดีกว่า แล้วก็มีตับนะครับ ตับ ก็จะมีตับด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะมาทำการหั่นก่อนนะครับ ครับ อันดับแรกเลยเราก็มาทำการหั่นเนื้อก่อนนะครับ มาหั่นเนื้อก่อนครับ เนื้อเราก็ต้องเลาะไขมันออกนะครับ นะครับ หั่นเนื้อก่อนนะครับ จะมีทำสองเมนูนะครับ เอ้ยไม่ใช่สองเมนูเดียวครับ จะจะทำแบบ แบบคั่วกับไม่คั่วนะครับ แบบสุกกับไม่สุกนะครับ จากครัวพี่Nut Jaaนะครับ วันนี้ เนื้อเราพยายามเอาแบบไม่ติดมันนะครับ เนื้อไม่ติดมัน แล้วก็พยายามหั่นเอาตรงที่ ไม่มีมัน ออกนะครับ เพราะว่า ยิ่งมันน้อยที่สุดยิ่งดีนะครับ แต่เนื้อมันก็จะมีการแทรกมันอยู่ ครับพอเราหั่นเสร็จเราก็มาทำการสับนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ เราทำการหั่นตับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เอาผ้าขี้ริ้วมาหั่นนะครับ เราจะใส่ผ้าขี้ริ้ว ครับหั่นผ้าขี้ริ้ว ครับอันนี้เราก็จะมา อันนี้จะมาขั้นตอนการลาบแล้วนะครับก็อันดับแรกเลยก็ใส่ เนื้อที่ทำการจัดเตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ตับครับ แล้วก็ใส่ผ้าขี้ริ้วนะครับ ผ้าขี้ริ้วอ่า แล้วก็ทำการใส่ ใส่พริกป่นนะครับพริกป่น หนึ่งช้อนครึ่งนะครับ แล้วแต่เผ็ดก็ใส่เยอะนะครับไม่เผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วช้อนครึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ดีวัวครับ ใครชอบขมก็ใส่ ใส่เยอะนะครับ ผมเอาแค่ ผมเอาขมน้อยนะครับ ใครชอบขมเยอะก็ สองถึงสาม ช้อนนะครับ ผมเอาแค่ช้อนเดียวพอ ใส่ผงรสนัวหน่อยนะครับ ผงรสนัว ครึ่งช้อนชาพอนะครับ ครึ่งช้อนชาใส่ไปเลย แล้วก็เกลือป่นนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ นี่เพิ่มความนัวนัวนะครับ แล้วเราก็คลุก ใส่น้ำปลาไปประมาณสักหนึ่งช้อนนะครับ ใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อน พริก ชี้ฟ้านะครับ เราก็ใส่ ใบมะกรูดซอยครับ หอมผักชีนะครับ หอมผักชี แล้วก็หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อืม
ใครไม่ยอมกลับบ้านขอให้โดนผีปอบกิน
อืม
ว่าแล้วอีกไม่กี่นาทีพวกมันก็ต้องตาย ใช่ไหมเต๋อโยนตอนถึงตอบโต้
ใส่เลือดนะครับ
เล่นด้วย
อืมใส่เลือดแล้วก็คลุกครับให้ดำแดงๆหน่อย อืมสุดยอดเลยนกจา
เพราะได้ยินหมดแล้ว
เสียงอะไรอ่ะเขาก็เล่นอะไร เสียงดังมาก
นี่
มันคืออะไรเหรอพ่อ
เนื้อ พอทำลาบเนื้อสดสดลาบเนื้อ
นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรคั่วสุกนะครับ ใส่เลือดลงไปเลยครับ ว้าว ใส่ไปให้มันแดงๆหน่อยครับเดี๋ยวเราจะเอาลงไปคั่ว เป็นไงเอาข้าวเหนียวออกก่อนนะ ใส่หอมแดงครับ ใส่พริกขี้หนูสดครับ พริกขี้หนูสดลงไปเดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปคั่วครับ อันนี้ผมจะทำการคั่วนะครับ พอดีหม้อต้มโจ๊กไม่มี คั่วให้สุกครับ ใช้ไฟอ่อนๆ
น่าใส่น้ำซุปหน่อยนะ
มันไม่มีน้ำซุปเลย
น้ำเปล่าได้ไหม อืม อืม
ใส่เลือดแทนไหม
ไม่เอา
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำได้ทำการทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีก้อยแบบเนี่ยครับ อันนี้แบบดิบนะครับ นี่แบบดิบ แล้วก็จะมีแบบคั่วสุกนะครับ นี่ แบบคั่วสุก แล้วก็จะมีนี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับข้าวเหนียวร้อนๆครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยนะครับว่า <coughs> ก้อย ก้อยที่ยังไงครับ นี่ครับ นี่ อันนี้นะครับเป็นก้อยที่แบบสดๆเลยนะครับ แบบที่ไม่ได้เอาไปคั่วนะครับ นี่ฮะ นะฮะ สีสันเป็นไงมั่งนะครับนี่แล้วก็นี่ครับ นี่อันนี้แบบ แบบคั่วสุกแล้วนะครับนี่ อันนี้แบบคั่วสุกนะครับนี่แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ นะฮะข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะ ก็ น่ากินมากเลยนะครับ น่ากินมากเลยครับก้อย ก็ผมก็จะทำเป็นสองแบบนะครับแบบดิบกับแบบสุกนะครับ ครับนี่นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ ครับก็ผมจะทำเป็นสองแบบนะครับแบบแบบสุกกับแบบไม่สุกนะครับแบบ แบบสุกก็จะเอาไปคั่วคั่วในกระทะนะครับ แบบทำแบบสองแบบเพราะว่าแม่บ้านที่บ้านเขาชอบกินแบบสุกๆนะครับ แล้วก็มีแบบแบบดิบนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ใต้วิดีโอชุดนี้นะครับกด แชร์ครับกดถูกใจนะครับแล้วกดกระดิ่งด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจในทางในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ ลองดูสิอร่อยป่ะ ข้าวเหนียวติดมือ อืม อร่อยครับ ยอดเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ไหนลองชิมกับอันนี้หน่อย อันนี้ก็สุกแล้วนะฮะ อืม อืม อร่อยครับ สุดยอดเลยครับเมนูนี้ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจนะครับ กด กระดิ่งกดแชร์ ได้คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ